โอเค ดิ่งตรงไปที่ KFC เลย นี่ฮะแบรนด์ KFC นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับที่ไทยทุกอย่างนะก็เป็นแบบไก่มีแฮมเบอร์เกอร์มีอะไรพวกนี้นะฮะก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ รสชาติก็อาจจะต่างกันบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ไม่เยอะ นี่ฮะเดี๋ยวจะสั่ง <coughs> อันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำนะฮะคนนี้
ลูกค้าประจำ กานะ กานะยาเซกิสเอ่อเซกิสอ่ากานะ
Kanat.
ทูเซ
İki menü.
İki menü evet. İki menü.
Buradan paket mi?
กินที่นี่ไหม
อ่า
อาบุดะ
altmış iki lira.
นี่ฮะมีแบบเราสามารถซื้อแบบกินที่นี่ก็ได้ หรือว่าจะซื้อแบบใส่ห่อใส่กล่องกลับบ้านก็ได้นะครับ ก็มีหลากหลายเมนูเลย ราคาก็จะสูงกว่าเมื่อก่อนนิดนึงนะ เมื่อก่อนไม่ไม่ได้สูงขนาดนี้นะ ก็ตามค่าเงินเนาะ <laughs> แล้วก็เศรษฐกิจภายในประเทศด้วย
Şeyimiz yok ya hamburger.
เมนูก็ประมาณนี้นะ โอเค หลังจากที่เราสั่งเสร็จนะครับ ก็ก็มารอตรงนี้นะครับ นะ สั่งเผ็ดนะ
ดูความเผ็ดของของของที่นี่ว่าจะเป็นยังไง
คือเผ็ดของที่นี่คือไม่เผ็ดนะ
อืม เผ็ดที่นี่ก็คือไม่เผ็ดในแต่ละเมนูก็จะให้อะไรบ้างก็จะมี เป็นฟรายสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ซอสนะแต่มันคือทิชชู่เปียก ทิชชู่เปียก
ซอสก็มีอันหนึ่ง
ก็อ่ามีให้อันเดียวแล้วก็ที่นี่มันไม่เหมือนบ้านเราโดยที่ว่าซอสมีแค่ให้แค่นี้ไม่สามารถขอได้
ใช่ บ้านเราเยอะใช่ไหม
บ้านเราเยอะมาก
<laughs> แน่นอนครับรสชาติถ้าให้อร่อยจริงๆก็คงจะสู้ไทยไม่ได้เนาะไป
นึกว่าน้ำอะไรครับ
นี่นะครับทุกนี้ตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ มันตก ชุดละเท่าไหร่เนี่ย
นะราคา
สามสิบสามสิบเอ็ดลีรานะฮะ
อือฮึ
ชุดหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบบาท ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้ากินไก่ทอดแถวตลาดนัดก็คงจะได้เยอะกว่านี้นะฮะ
เปรียบเทียบเลย
<laughs> นะฮะแล้วก็เผลอๆไก่ทอดตลาดนัดอร่อยกว่านี้นะครับอันนี้ขายแบรนด์นะเขาไม่ได้ขายไก่ขายแบรนด์
เท่ากับหนึ่งชิ้นยี่สิบบาท
คือ ร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาทเนี่ยก็คือไก่เนี่ยก็สักประมาณยี่สิบบาทนะครับทั้งหมดนี้ก็ที่เหลือก็ค่าแบรนด์หมดเลย
อ่าต่อชิ้น
<laughs> ล้อเล่นนะ <laughs> โอเคนี่บรรยากาศในห้างนะครับ เป็นห้างเล็กๆนะอยู่ใกล้ๆ คือประเทศตุรกีเนี่ยหรือในอิสตันบูลเองเนี่ยมีห้างเยอะมากแทบจะพูดได้ว่ามีห้างทุกตำบลนะฮะและตำบลหนึ่งบาเผลอๆก็ประมาณสองห้างนะ นี่คือห้างคือเยอะมากไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับ เอานี่
โอเคเนี่ยอร่อยมากเลยนะฮะ
โอเค
ชิมครั้งแรกรู้สึกความกรอบของมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าก่อนอ่าเอาใกล้ๆก่อนแบบไหนแบบไหนอ่าแบบนั้นแหละ
อืม นี่คือกรอบของมันเพิ่งเพิ่งเอาจากทอดเอ่อเพิ่งทอดมาฮะ
กรอบ เพิ่งทอดเสร็จนะ
เพิ่งทอดเสร็จ
ร้อนร้อน
ร้อนๆเลยอะลองดูฮะ
นี่
อืม
แสดงสีหน้าหน่อยไม่ต้องบอกถึงความอร่อยแต่แสดงออกมา <laughs> ภาษาตุรกีอร่อยว่าไง
อ่า lezzetli
อ่า lezzetli หรือ
เล
อ่าเวลามีคนถามว่าอร่อยไหม güzel mi
อ่า güzel ไหมอ่าฮะ güzel güzel
güzel นะ güzel ตอบว่าอ่า güzel güzel โอเค
Çok güzel
Çok güzel โอเค อ่า โอเคเดี๋ยวถ้างั้นไหนๆก็ทำคลิปแล้วบอกภาษานิดนึงนะภาษาตุรกีเนี่ยทาไก่เนี่ยภาษาตุรกีเรียกว่า tavuk tavuk
ถ้าไก่ทอด
นะฮะ tavuk ไก่ทอดก็ kızarmış tavuk
อืม
kızarmış tavuk นะฮะ แล้วก็ถ้าน้ำโคลาก็โคลาเลยนะที่นี่เรียก
ถ้าน้ำเปล่า
ถ้าน้ำเปล่าเรียกว่า su นะฮะ su แปลว่าน้ำเปล่า แล้วก็ เฟรนช์ฟรายเนี่ยจะเรียกว่า patates นะ patates แปลว่ามันฝรั่งนะที่นี่ก็จะเรียก patates ทุกคนก็จะรู้เลยว่ามันเป็นเป็นแบบนี้นะ patates นะครับ ก็ กระดาษนะอ่าถ้าเป็นห่อแบบนี้เขาเรียก paket ถ้ากระดาษปกติเนี่ยก็จะเรียก kağıt นะ kağıt
คาอึด
kağıt นะ
อืม
kağıt นะครับถ้าคนก็ insan
ทิชชู่ทิชชู่ ทิชชู่ทิชชู่
ทิชชู่เรียกเอ่อ mendil
อ๋ออ๋อภาษามาจากภาษาอาหรับ
ใช่ mendil
มันดิลภาษาอาหรับมันดิล
อ่าถ้าทิชชู่เปียกก็ mendil เปียก
ไม่ใช่
<laughs> เอาไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ ห้างห้างในภาษาตุรกี
ก็ ห้างภาษาตุรกีเรียกว่า Alışveriş Merkezi หรือเรียกตัวย่อว่า A V M นะฮะ
อืม
A V M
ร้านแต่ละร้าน
ร้านแต่ละร้านนะครับเขาก็จะเรียกว่า mağaza mağaza
มาจาก
ถ้าร้านหลายๆร้านก็ mağazalar นะ mağazalar
อืมผู้คนคน
ผู้คนก็ insanlar นะถ้าเป็นคน
อินซาลา
insanlar
ต้นไม้
ต้นไม้นะภาษาตุรกีเรียกว่า ağaç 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 ถ้าต้นไม้หลายต้นก็ ağaçlar ağaçlar อ่าโคมไฟโคมไฟ lamba lamba นะโคมไฟเรียกว่า lamba <laughs> โอเค แค่นี้นะครับไปกินละบ๊ายบายเจอกันครับ Görüşürüz arkadaşlar.